เลดนามาจากคนที่มีสภาพการเงินติดลบ ชีวิตมีปัญหา ทุกอย่างได้เปลี่ยนไป เมื่อเขาได้พบกับร่างทรงหญิงคนหนึ่ง เธอมาทำพิธีที่บ้านในชั้นใต้ดิน เธอเป็นร่างทรงของปีศาจ สิ่งที่ร่างทรงให้เตรียมก็คือเส้นผมของคนที่รัก ตอนแรกเลดนามาเขาไม่ยอมเชื่อ ร่างทรงจึงแสดงอิทธิฤทธิ์จนเลดนามายอมเชื่อและขอเป็นบริวาร ร่างทรงได้เสกเงินทองมากมายให้กับเลดนามา จนเขากลายเป็นคนรวยในชั่วข้ามคืน เลดนามาเขากลายเป็นนักธุรกิจชื่อดัง ซื้อที่ดินไว้มากมาย มีเงินเป็นร้อยล้านในเวลาอันรวดเร็ว แต่ทว่าเขาแต่งงานกับใคร ภรรยาก็มักจะเสียชีวิต ทั้งที่อยู่ด้วยกันได้ไม่นาน จนเขาได้มาแต่งงานกับรัศมี ภรรยาคนที่สาม ซึ่งเธอเป็นอดีตนักแสดงและมีลูกด้วยกัน ต่อมาไม่นานธุรกิจก็เริ่มมีปัญหา บริษัทล้มละลาย อัลฟี่ ลูกของอีตัน ภรรยาคนแรกของเลดนามา เธอมาดูอาการของพ่อจนได้พบกับมายาและลูเบน ลูกบุญธรรมของรัศมี ซึ่งเธอก็ไม่ได้ชอบหน้าพวกเขาเท่าไหร่นัก พยาบาลได้บอกว่าเลดนามาเป็นโรคที่ไม่ทราบสาเหตุและรักษาไม่หาย มายาบอกว่าหลังจากที่พ่อกลับบ้านเก่าเมื่อปีก่อน ธุรกิจก็ล้มละลาย และยังเป็นโรคที่หาสาเหตุไม่ได้อีก ซึ่งอัลฟี่เธอก็ไม่ได้สนใจ เพราะเธอแยกกันอยู่กับพ่อตั้งนานแล้ว อัลฟี่อยู่กับเลดนามาตามลำพัง เธอได้เจอกับผีผู้หญิงชุดดำหลอก และยังโดนพ่อลุกขึ้นมาทำร้าย มายาลูเบนรีบเข้ามาช่วย จนทำให้เลดนามาล้มไปทับลิลลี่ แฟนของลูเบน เธอโดนเลดนามาพ่นเลือดใส่หน้า อัลฟี่ตกใจและทำอะไรไม่ถูก อัลฟี่เดินทางกลับบ้านหลังเก่า เธอเข้ามาสำรวจภายในบ้าน จนมาเจอกับประตูห้องใต้ดินที่ถูกล็อกเอาไว้และติดยันไว้เต็มไปหมด เธอขึ้นไปดูห้องนอนเก่า จนเห็นเด็กผู้หญิงแอบดูเธออยู่ จึงวิ่งตามลงมา จนพบว่าครอบครัวของรัศมีก็มาอยู่ที่นี่ด้วย เด็กคนนั้นก็คือลูกแท้ๆของรัศมีกับเลดนามา ชื่อว่านาลา อัลฟี่เธอก็ไม่ได้ถูกกับรัศมีเท่าไหร่นัก อัลฟี่เดินสำรวจ เธอเจอห้องที่เก็บของทำพิธีกรรมอะไรบางอย่าง และยังเจอรูปเธอสมัยเด็กอีกด้วย มายาและลูเบน ช่วยกันเปิดประตูชั้นใต้ดิน เมื่อเปิดประตูออก เลดนามาโดนสิ่งที่มองไม่เห็นเล่นงานจนถึงแก่ความตาย รัศมีให้ลูเบนไปสำรวจด้านล่าง แต่อัลฟี่เธอเข้ามาห้ามเอาไว้ ก่อนที่จะมีมือดึงร่างของรัศมีลงไป ทำให้ทั้งสามคนทำอะไรไม่ถูก รัศมีเธอกลับขึ้นมาอีกครั้ง เธอกระโจนเข้ามาทำร้ายมายา อัลฟี่ใช้ค้อนตีเพื่อหยุดรัศมี แต่เธอไม่เป็นอะไร หนำซ้ำยังปีนขึ้นไปบนผนัง และบอกว่าความร่ำรวยต้องแลกด้วยชีวิต และกระโดดออกจากหน้าต่างไป รูเบนและอัลฟี่ได้มาดูข้างนอกก็พบว่ารถได้ถูกทำลาย พวกเขาติดอยู่ที่นี่ไม่สามารถออกไปไหนได้ อัลฟี่จึงพามายาออกไป เพื่อจะไปหาหมอที่หมู่บ้านข้างล่าง ไม่สามารถไปด้วยกันทั้งหมดได้ เพราะปีศาจมันอยู่ข้างนอก มันจะเข้ามาเล่นงาน และให้รูเบนอยู่กับนาลาและโทรหาคนให้มาช่วย ในขณะที่อัลฟี่พามายาเดินไปตามทาง พวกเขาก็ได้เจอกับปีศาจ มันกำลังกินซากสัตว์ อัลฟี่จึงเดินเข้าไป เพื่อจะใช้ค้อนไล่ปีศาจ แต่ปีศาจมันได้หายไปแล้ว มายาได้เจอสมุดที่อัลฟี่จดเรื่องราวของครอบครัวของเธอ ทำให้มายาคิดว่าอัลฟี่เป็นพวกโรคจิต เธอจึงรีบหนีไป อัลฟี่พยายามวิ่งตามแต่ก็คลาดกัน รูเบนโทรหาลิลลี่ให้มารับ เขาได้ส่ง location ไปให้ อัลฟี่กลับมาและบอกมายาได้หายตัวไปแล้ว และอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง สมุดนั้นเธอทำไปเพราะเธอไม่ชอบพ่อของตัวเอง ที่ทิ้งเธอไปมีภรรยาใหม่ รูเบนก็เข้าใจและจะออกไปตามหามายาในตอนเช้า อัลฟี่และรูเบนไปเจอสมุดที่เลดนามาเคยบันทึกเอาไว้ ร่างทรงคนนั้นคือแม่มดมืด มันมอบชีวิตตัวเองเพื่อแลกกับพลังที่ชั่วร้าย เลดนามาใช้ยันเพื่อขังแม่มดไม่ให้ออกมา มายาที่หลงอยู่ในป่าก็ได้เจอกับปีศาจรัศมี เธอถูกเล่นงาน แต่เพื่อเอาชีวิตรอด เธอจึงใช้ไฟฉายฟาดปีศาจจนแน่นิ่งไป ที่บ้านนาราถูกผีเล่นงาน อัลฟี่กับรูเบนจึงเข้ามาช่วย ก่อนที่อัลฟี่จะถูกทำร้ายจนสลบ ลิลลี่มาถึงแต่เข้าไปข้างในไม่ได้เพราะรถติดหล่ม เธอได้เจอกับมายา แต่ดูเหมือนว่ามายาจะทำตัวแปลกๆ มายาได้เข้ามาทำร้ายและฆ่าลิลลี่ในที่สุด เหมือนเธอจะถูกด้านมืดเข้าครอบงำ มายากลับมาที่บ้านลงไปในชั้นใต้ดิน เธอเจอตุ๊กตาสาปแช่ง ทุกอย่างเป็นความผิดของอัลฟี่ที่ทำให้ครอบครัวของเธอต้องเจอกับชะตากรรมเช่นนี้ มายาจึงขอเป็นบริวารของปีศาจเพื่อกำจัดอัลฟี่ อัลฟี่บอกกับรูเบน ปีศาจมันเล่นงานเธอกับนาลา มันจะเอาชีวิตของพวกเธอไป และชวนรูเบนหนีออกไปจากบ้านหลังนี้ มายาบอกว่าปีศาจจะไม่ปล่อยพวกเธอออกไป และหัวเราะด้วยความสะใจ รูเบนพยายามพาอัลฟาและนาลาหนีออกจากบ้าน แต่ก็ออกไม่ได้ เพราะปีศาจมันรอเล่นงานอยู่ด้านนอก รูเบนถูกมายาใช้ตุ๊กตาสาปแช่ง จัดการจนถึงแก่ความตาย อัลฟี่ถูกจับขังไว้ในห้องใต้ดิน ปีศาจทำให้เห็นภาพ เลดนามาไม่ยอมทำตามสัญญา ยกอัลฟี่ให้กับปีศาจ เขาได้ฆ่าแม่มด ก่อนตายแม่มดได้สาปแช่งเอาไว้ ปีศาจจะมาเอาชีวิตลูกที่มีเชื้อสายของเขา เลดนามาได้ฝังศพแม่มดไว้ในชั้นใต้ดิน มายาใช้ตุ๊กตาสาปแช่ง เล่นงานอัลฟี่จนขยับไม่ได้ อัลฟี่หลอกให้มายาเข้ามาใกล้ๆ ก่อนจะดึงตุ๊กตาของมายาและโยนเข้ากองไฟ เธอร้องด้วยความเจ็บปวด ก่อนร่างของมายาจะถูกไฟไหม้จนถึงแก่ความตาย แต่ปีศาจมันไม่ยอมให้อัลฟี่ได้ออกไปง่ายๆ มันขังเธอและมาลาในชั้นใต้ดิน อัลฟี่ขุดดินหาศพของแม่มด เธอใช้มีดแทงไปที่ท้อง เพื่อเอาเส้นผมของแม่ออกมา เพื่อปลดปล่อยดวงวิญญาณและทำลายพันธสัญญาของปีศาจ อัลฟี่เธอตกไปในหลุม พยายามขึ้นมาแต่ก็ขึ้นไม่ได้ เธอเกือบถอดใจ แต่นาราพยายามยื่นมือช่วยดึงอัลฟี่ขึ้นมา ทั้งสองได้ออกจากบ้านนี้ได้สำเร็จ